โพสต์ล่าสุดปิ่น เก็จมณีภรรยาของเจเจตรินค่ะ เรียกได้ว่าครอบครัวนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวพระเอกนักร้องหนุ่มคนดังอย่างเจเจตริน และดาราสาวคนสวยอย่างปิ่น เก็จมณีค่ะสำหรับเรื่องราวที่กลายเป็นกระแสที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือกรณีที่แฟนเพจดังออกมาหย่อนคำใบ้คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าสายฟ้าแลบ ซึ่งชาวเน็ตต่างพากันพุ่งเป้าไปที่คู่ของเจและปิ่นค่ะ ซึ่งก็อยู่ในลิสต์นี้ด้วย ล่าสุด 19 มีนาคม หลังจากที่ทั้งคู่ถูกโยง ฝั่งของปิ่นเองได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นภาพอาหารเมนูสุขภาพทางด้านเจเองก็ออกมาโพสต์ นอกจากนี้ปิ่นเองยังไม่มีการ reply story หลังจากที่ตัวเองไปสักบริเวณกลางหลังคำว่า self love ที่แปลว่ารักตัวเองและชื่อของลูกชาย หลังจากที่เจ้าตัวลงภาพลงก็มีหลายคนเองแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วค่ะ แต่จะเป็นคู่นี้หรือไม่ที่เป็นการเลิกลากันก็คงต้องรอติดตามค่ะ